โลกต้องตะลึง นวัตกรรมจากไทยที่ไม่มีใครคาดคิด ประเทศไทยได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับทั่วโลกอีกครั้งเมื่อมีการเปิดเผยนวัตกรรมใหม่ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นจากประเทศ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างไทย ผลงานชิ้นนี้ไม่เพียงทำให้นักวิจัยจากสหรัฐยุโรปจีน และรัสเซียต้องตั้งคำถามว่าไทยทำได้อย่างไร แต่ยังทำให้หลายสถาบันชั้นนำต้องรีบขอเข้าพบทีมพัฒนาเพื่อทำความเข้าใจเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าอย่างเหนือความคาดหมาย นวัตกรรมชิ้นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการก้าวข้ามข้อจำกัดทางความคิดการสร้างสรรค์ และการพลิกบทบาทของประเทศขนาดกลางให้กลายเป็นผู้ท้าทายเวทีโลกอย่างสมบูรณ์ความสำเร็จดังกล่าวสะท้อน ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างของวงการวิทยาศาสตร์ และอุตสาหกรรมไทยที่กำลังยกระดับจากผู้ผลิตตามสั่งไปสู่ผู้คิดค้น เทคโนโลยีใหม่ที่โลกต้องจับตา นวัตกรรมชิ้นนี้เริ่มต้นจากทีมเล็กๆของนักวิจัยไทยรุ่นใหม่ ที่ทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์หุ่นยนต์ และวัสดุศาสตร์ พวกเขามีจุดมุ่งหมายเพียงข้อเดียวคือทำบางสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ให้กลายเป็นจริงแม้ว่าจะไม่ได้รับเงินทุนจำนวนมหาศาลเหมือนประเทศมหาอำนาจ แต่สิ่งที่พวกเขามีคือความคิดสร้างสรรค์ความกล้าเสี่ยง และความสามารถในการคิดต่างจากกระแสหลัก ซึ่งกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้โปรเจกต์สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดที่ประเทศยักษ์ใหญ่หลายประเทศยังไม่สามารถทำได้การพัฒนาเริ่มจากการทดลองเล็กๆที่ล้มเหลวมากกว่าร้อยครั้งแต่ทุกครั้งที่ผลล้มเหลวกลับช่วยให้ทีมเข้าใจความเป็นไปได้ใหม่ๆ จนในที่สุดสามารถทำให้ระบบทำงานได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากการทดลองสำเร็จและผ่านการทดสอบหลายรอบนวัตกรรมชิ้นนี้ ถูกนำเสนอในเวทีปิดขององค์กรระหว่างประเทศ เมื่อผลลัพธ์ถูกเปิดเผยผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกต่างตะลึง เนื่องจากเทคโนโลยีดังกล่าว สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเหนือกว่ามาตรฐานระดับโลกที่มีอยู่ในปัจจุบันหลายเท่า สิ่งที่ทำให้ผู้คนทึ่งยิ่งขึ้นคือวัสดุ และองค์ประกอบสำคัญหลายอย่างถูกผลิตในประเทศ ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมถึง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่กลับให้ประสิทธิภาพสูงกว่าที่คาดคิดอย่างมาก ผลลัพธ์นี้ได้ทำให้สถาบันวิจัยจากต่างประเทศต้องเร่งทำรายงานด่วนเอ เกี่ยวกับผลกระทบต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลก โดยเฉพาะในสหรัฐ และรัสเซีย ซึ่งต่างก็กังวลว่านวัตกรรมชนิดนี้อาจทำให้สมดุลด้านเทคโนโลยีระดับสูงเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความสนใจจากต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดทั้งคำเชิญให้เข้าร่วมโครงการวิจัยระดับนานาชาติ และข้อเสนอซื้อเทคโนโลยีในมูลค่ามหาศาลแต่ทีมไทย ปฏิเสธหลายข้อเสนอเพราะต้องการรักษาความเป็นอิสระของงานพัฒนาและไม่ต้องการให้ผลงานกลายเป็นทรัพยากรผูกขาดของประเทศมหาอำนาจรายใหญ่นี่เองเป็นจุดที่ทำให้หลายฝ่ายเริ่มมองว่าไทยกำลังเปลี่ยนบทบาท จากผู้ตามไปสู่ผู้กำหนดทิศทางเทคโนโลยีใหม่ ในอนาคตไม่ใช่เพียงประเทศที่รับเทคโนโลยีแต่เป็นประเทศที่ให้เทคโนโลยีกับโลก แม้รัฐบาลไทยจะยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ แต่สัญญาณหลายอย่างบ่งบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ไทยกำลังก้าวเข้าสู่เวทีแข่งขันด้านเทคโนโลยีระดับสูงของโลกการลงทุนด้านวิจัยเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โครงการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยและศูนย์นวัตกรรมต่างประเทศมากขึ้น ทั้งยังมีการเร่งสร้างบุคลากร ด้าน เอ ไอ วิศวกรรม และระบบอัตโนมัติเพื่อรองรับการเติบโตในอนาคตมีข่าวลือว่าทีมผู้พัฒนากำลังสร้างเวอร์ชั่นที่สองของนวัตกรรมนี้ ซึ่งคาดว่าจะก้าวล้ำกว่าเดิมอีกหลายเท่าและอาจสร้างแรงสั่นสอ สะเทือนยิ่งใหญ่กว่าเดิมเมื่อถูกเปิดเผย สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้สื่อต่างประเทศเริ่มตั้งคำถามว่าประเทศไทยกำลังจะกลายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางเทคโนโลยีของเอเชียหรือไม่นักวิเคราะห์บางรายถึงขั้นระบุว่านวัตกรรมนี้อาจเป็นจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ที่ทำให้โลกต้องหันกลับมามองศักยภาพที่แท้จริงของไทย ประเทศที่หลายคนเคยมองว่าเป็นเพียงจุดหมายท่องเที่ยวหรือฐานการผลิตสินค้าทั่วไป แต่ตอนนี้กลับกำลังยืนในตำแหน่งใหม่ ที่ไม่มีใครคาดคิด นวัตกรรมนี้ไม่ได้แค่สร้างชื่อให้ไทย แต่ยังกลายเป็นหลักฐานว่าความสามารถของนักพัฒนาไทยไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศใดในโลก หากได้รับโอกาสและฐานทรัพยากรที่เหมาะสมก็สามารถสร้างผลงานที่เปลี่ยนโลกได้เช่นเดียวกับชาติชั้นนำ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ของประเทศไทยบนเส้นทางเทคโนโลยีระดับโลก นวัตกรรมจากประเทศไทยได้สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการเทคโนโลยีระดับโลกอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน สิ่งที่เริ่มต้นจากการวิจัยขนาดเล็กในศูนย์พัฒนาวิทยาศาสตร์ของไทยกลับกลายเป็นต้นแบบเทคโนโลยีที่ประเทศมหาอำนาจต้องหยุดดูด้วยความตกตะลึงไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนญี่ปุ่น หรือแม้แต่ยุโรปต่างต้องส่งทีม ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาศึกษาว่าเหตุใดประเทศที่หลายคนประเมินต่ำกว่าศักยภาพกลับสามารถสร้างนวัตกรรมที่แซงหน้าประเทศผู้นำเทคโนโลยีหลายชาติอย่างก้าวกระโดดเทคโนโลยีต้นแบบที่ถูกเปิดเผยครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือระบบควบคุมใหม่แต่เป็นการผสานพลังงานทางเลือกปัญญาประดิษฐ์ และวัสดุชนิดใหม่เข้าด้วยกันทำให้ผลลัพธ์ออกมาก้าวล้ำยิ่งกว่าสิ่งที่มหาอำนาจด้านเทคโนโลยีพยายามทำสำเร็จมาหลายสิบปีแต่ยังต้องหยุดชะงักและวิเคราะห์สิ่งประดิษฐ์จากไทยด้วยความประหลาดใจอย่างแท้จริง หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เทคโนโลยีไทยนี้โดดเด่นคือความสามารถในการนำทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ขณะที่หลายประเทศใช้เงินทุนมหาศาลเพื่อสร้างความก้าวหน้าไทยกลับใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่แตกต่างและความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสภาพแวดล้อมจริงผลลัพธ์คือเทคโนโลยีที่สามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้พลังงานต่ำต้นทุนต่ำแต่ประสิทธิภาพสูงอย่างไม่น่าเชื่อทีมนักวิจัยจากต่างประเทศถึงกับกล่าวว่า หากเทคโนโลยีนี้ถูกขยายขนาดและนำไปใช้อย่างจริงจังมันอาจกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมของอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์ระดับโลกได้ในเวลาไม่นาน บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของสหรัฐรายหนึ่งถึงกับยอมรับว่าสิ่งที่ไทยทำได้นั้นคือ ความก้าวกระโดดทางความคิดมากกว่าการอัปเกรด จากเทคโนโลยีเดิม พวกเขายอมรับว่าแม้จะมีนักวิจัยจำนวนมากมีห้องทดลองที่ทันสมัย และงบประมาณมหาศาลแต่กลับไม่สามารถคิดแนวทางที่ไทยสร้างขึ้นมาได้นั่นทำให้หลายประเทศ เริ่มให้ความสนใจและต้องการเป็นพันธมิตรด้านเทคโนโลยีกับไทยอย่างรวดเร็วบางชาติถึงขั้นเสนอเงินทุนให้ไทยขยายโครงการเพื่อแลกกับสิทธิการใช้งานหรือร่วมผลิต ขณะเดียวกันความสำเร็จนี้ยังส่งผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ทางเทคโนโลยีอย่างชัดเจน มหาอำนาจที่เคยถือสิทธิ์เหนือกว่าในด้านนวัตกรรม เริ่มรู้สึกกดดัน เพราะเทคโนโลยีไทยสามารถแก้ปัญหาที่หลายประเทศแก้มานานแต่ไม่สำเร็จไม่ว่าจะเป็นปัญหาการใช้พลังงานสูงความเสถียรของระบบหรือต้นทุนที่แพงเกินไปการที่ประเทศกำลังพัฒนาอย่างไทย สามารถหาทางออกได้ก่อนทำให้สมดุลการแข่งขันทางเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดผู้เชี่ยวชาญบางรายถึงกับพูดว่านี่คือการพลิกประวัติศาสตร์ทางนวัตกรรม เพราะมันพิสูจน์ว่าแนวคิดที่ถูกกำหนดโดยประเทศมหาอำนาจอาจไม่ใช่เส้นทางเดียวอีกต่อไป เทคโนโลยีชิ้นนี้ยังสร้างแรงกระเพื่อมภายในสังคมไทยเองอย่างมากผู้คน เริ่มภาคภูมิใจในศักยภาพของประเทศ และเริ่มมองเห็นว่าไทยสามารถเป็นศูนย์กลางนวัตกรรมแห่งเอเชียได้จริง ไม่ใช่เพียงความฝัน หรือคำกล่าวอ้าง เพราะเมื่อมีผลงานระดับโลก และมีหลักฐานที่จับต้องได้ประเทศก็สามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนาที่ก้าวกระโดดได้อย่างมีทิศทางไม่ว่าจะเป็นการขยายสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีการสร้างอุตสาหกรรมใหม่ หรือการดึงดูดนักลงทุนต่างชาติ ให้เข้ามาร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้กระแสตอบรับจากต่างประเทศยังมีทั้งคำชม และความกังวลบางประเทศเชื่อว่า หากไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีนี้ไปอีกขั้น จะส่งผลเปลี่ยนแปลงรูปแบบตลาดโลกอย่างรุนแรงขณะที่บางประเทศกังวลว่าความก้าวหน้าของไทย อาจทำให้การแข่งขันด้านอุตสาหกรรม และพลังงานสั่นคลอนบางประเทศถึงขั้น เร่งประชุมภายในเพื่อประเมินแนวโน้มการเติบโตของไทย เนื่องจากเทคโนโลยีล้ำยุคนี้อาจทำให้ไทย กลายเป็นตัวแปรสำคัญในเกมเศรษฐกิจ และความมั่นคงของโลกในอนาคต สิ่งที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น คือนวัตกรรมของไทย ยังไม่ได้เปิดเผยทั้งหมดสิ่งที่โชว์ให้โลกเห็นเป็นเพียง ต้นแบบรุ่นแรก เท่านั้นและทีมวิจัยไทยระบุว่ามีอีกหลายเทคโนโลยีย่อยที่เชื่อมโยงกับระบบนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างการทดลองถ้ารุ่นปัจจุบันทำให้โลกตกตะลึงได้ขนาดนี้หลายประเทศก็เริ่มตั้งคำถามว่าถ้ารุ่นถัดไปถูกเปิดตัวโลกจะตะลึงได้อีกระดับไหนมีผู้เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีคาดการณ์ว่าสิ่งที่ไทยกำลังพัฒนาอาจเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิต มนุษย์การทำงานของเครือข่ายพลังงาน หรือแม้แต่ความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ สตของโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า นักวิเคราะห์เทคโนโลยีของยุโรปถึงกับกล่าวว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของคลื่นนวัตกรรมแบบไทย ที่อาจสั่นสะเทือนวงการเทคโนโลยีระดับโลกแบบเดียวกับที่ญี่ปุ่น เคยทำในยุค แปดสิบ หรือเกาหลีใต้ ในยุค สองพัน แต่ครั้งนี้ต้นทางคือประเทศไทย ซึ่งไม่มีใครเคยคาดคิดมาก่อนนวัตกรรมชิ้นนี้ จึงไม่เพียงเป็นผลงานทางวิทยาศาสตร์เท่านั้นแต่เป็นสัญลักษณ์ของศักยภาพใหม่ที่โลกไม่คาดคิดว่าไทย จะมีและเป็นเหมือนข้อความที่ไทยส่งถึงโลกว่า อย่าประเมินเราในแบบเดิมอีกต่อไป เพราะประเทศนี้กำลังก้าวขึ้นสู่เวทีใหญ่ด้วยนวัตกรรมที่ทรงพลังอย่างแท้จริง ประเทศไทยกำลังสร้างคลื่นครั้งใหม่ที่ทำให้ทั่วโลกต้องหันกลับมามองอย่างจริงจัง เพราะนวัตกรรมล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมาไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีธรรมดาแต่เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์หลายประเทศยอมรับตรงกันว่าเปลี่ยนสมดุลของหลายอุตสาหกรรมและสร้างมาตรฐานใหม่ของความคิดสร้างสรรค์ระดับโลก สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดขึ้นจากมันสมองของนักวิจัยไทยไม่ว่าจะเป็นในมหาวิทยาลัยศูนย์วิจัยหรือสตาร์ทอัพเล็กๆกลับมีศักยภาพมากพอที่จะพลิกแผนที่อุตสาหกรรมระดับนานาชาติและยังสะท้อนถึงพลังของประเทศที่กำลังก้าวขึ้นด้วยเทคโนโลยี นี่ไม่เคยถูกประเมินอย่างจริงจังมาก่อนแต่วันนี้กลับกลายเป็นประเทศที่ถูกกล่าวถึงในวงประชุมสำคัญหลายแห่งทั่วโลก หนึ่งในนวัตกรรมที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญยอมรับคือเทคโนโลยีพลังงานความร้อนอัจฉริยะซึ่งถูกคิดค้นโดยทีมวิศวกรไทยจุดเด่นไม่ได้อยู่แค่การผลิตไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าแผงโซล่าแบบเดิมแต่เป็นระบบควบคุมที่สามารถเก็บพลังงานความร้อนในรูปแบบใหม่ที่ใช้พื้นที่น้อยลงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบทั่วไปความสามารถนี้ทำให้หลายประเทศประหลาดใจเพราะเดิมทีเทคโนโลยีดังกล่าวถูกคาดว่าจะยังไม่สามารถพัฒนาได้จริงภายใน สิบ ปีแต่ทีมไทยกลับพิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถทำได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่าส่งผลให้หลายประเทศเริ่มเข หามาเจรจาเพื่อขอซื้อสิทธิการผลิตหรือร่วมลงทุนเพื่อพัฒนาเวอร์ชันใหม่ นอกจากด้านพลังงานแล้วนวัตกรรมด้านชีวการแพทย์ของไทยก็ทำให้หลายประเทศต้องตั้งคำถามว่าทำไมประเทศที่ถูกมองว่าเป็นผู้ใช้เทคโนโลยีกลับสามารถพัฒนาโซลูชันใหม่ได้อย่างเหนือความคาดหมายเช่นอุปกรณ์ตรวจการอักเสบระดับเซลล์ที่ใช้เทคโนโลยีนาโนทำให้สามารถตรวจความเสี่ยงของโรคได้เร็วขึ้นกว่าระบบปัจจุบันถึง สิบห้า เท่าและที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือราคาเพียงหนึ่งในห้าของเทคโนโลยีจากสหรัฐ หรือยุโรปนักวิชาการบางคนถึงขั้นกล่าวว่านี่คือเทคโนโลยีที่จะทำให้การแพทย์ระดับพื้นฐานเข้าถึงคนทั้งภูมิภาคและเป็นตัวอย่างที่พิจ จูว่าประเทศไทยสามารถสร้างนวัตกรรมที่มีผลต่อมนุษยชาติได้จริงไม่ใช่แค่การผลิตตามแบบที่ประเทศใหญ่คิดค้น วงการเทคโนโลยี เอ ไอ ก็ไม่ยอมแพ้เพราะสตาร์ทอัพไทยแห่งหนึ่งได้พัฒนาโมเดล เอ ไอ ที่สามารถสรุปข้อมูลในระดับอุตสาหกรรมได้เร็วกว่าระบบของจีนและสหรัฐหลายรุ่นความพิเศษคือระบบนี้สามารถทำงานบนอุปกรณ์พลังงานต่ำเช่นแท็บเล็ตราคาถูกแต่ยังคงความแม่นยำของการประมวลผลเกือบเทียบเท่าระบบที่ใช้พลังประมวลผลสูงกว่า สิ่งนี้ทำให้ประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงประเทศในตะวันออกกลาง ให้ความสนใจอย่างมากเพราะ เอ ไอ ประเภทนี้สามารถนำไปใช้กับโรงงานขนาดเล็กระบบบริหารฟาร์มอัจฉริยะหรือสถานพยาบาลในพื้นที่ชนบทโดยไม่ต้องลงทุนซื้ออุปกรณ์ หาค่าแพงเหมือนที่ผ่านมา แต่สิ่งที่ทำให้มหาอำนาจตะลึงที่สุดคือนวัตกรรมด้านระบบโครงสร้างอัจฉริยะของไทย ที่ใช้วัสดุชนิดใหม่ ซึ่งถูกเรียกว่า วัสดุเปลี่ยนรูปแบบจำ ที่สามารถปรับความแข็งความยืดหยุ่น และคุณสมบัติได้ตามสภาพแวดล้อมอย่างเช่น เมื่อโดนความร้อน จะขยายตัวเพื่อเพิ่มความทนทาน และเมื่ออยู่ในที่อุณหภูมิต่ำจะหดตัวเพื่อเพิ่มความแข็งแรงวัสดุชนิดนี้ถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญในอุตสาหกรรมก่อสร้างยานยนต์และการบิน โดยเฉพาะประเทศในยุโรป และสหรัฐที่ประหลาดใจว่าประเทศไทย กลายเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยี ระดับนี้เป็นชาติแรกในเอเชียตะวันออก กระเฉียงใต้ หลายประเทศเริ่มพูดกันอย่างเปิดเผยว่าประเทศไทยกำลังก้าวจากประเทศผู้ผลิตไปสู่ประเทศผู้สร้างนวัตกรรม อย่างเต็มตัวความเร็วในการพัฒนาเทคโนโลยีของไทย ทำให้หลายประเทศเริ่มทบทวนยุทธศาสตร์ความร่วมมือใหม่ บางประเทศต้องการจับมือกับไทย เพื่อการวิจัยร่วมบางประเทศต้องการเข้ามาลงทุนเพื่อเปิดบริษัทเทคโนโลยีในไทย และบางประเทศถึงขั้นต้องเร่งพัฒนานวัตกรรมของตนเอง เพราะกลัวว่าจะแข่งขันไม่ทัน ความสำเร็จนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เกิดจากการทำงานร่วมกันของทั้งภาครัฐเอกชน มหาวิทยาลัย และวิศวกรรุ่นใหม่ระบบนิเวศทางเทคโนโลยีในไทยกำลังเติบโตในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การสนับสนุนของภาครัฐ ที่เน้นงานวิจัย การเปิดโครงการระดมนักพัฒนาในพื้นที่ต่างๆ การสนับสนุนเงินทุนให้สตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยี ล้ำสมัยทำให้ประเทศไทยก้าวข้ามข้อจำกัดเดิมๆ และสร้างโอกาสใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า วันนี้หลายประเทศยอมรับว่าไทยไม่ใช่ผู้ตามไทยกำลังก้าวขึ้นเป็นผู้กำหนดทิศทางในหลายอุตสาหกรรม และนวัตกรรมเหล่านี้เพิ่งเป็นเพียงจุดเริ่มต้นประเทศไทย ยังมีโครงการอีกจำนวนมากที่อยู่ระหว่างการพัฒนาและอาจกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนโลกในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ความจริงคือโลกเพิ่งเริ่มเห็นพลังศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของไทย และกำลังรอดูว่านวัตกรรมต่อไปที่จะทำให้โลกตะลึงคืออะไร นวัตกรรมไทยที่ถูกเปิดเผยในช่วงท้ายนี้ทำให้ทั้งโลกต้องหยุดคิดใหม่ เกี่ยวกับภาพลักษณ์และศักยภาพของประเทศไทย เพราะสิ่งที่ไทยทำไม่ใช่เพียงการสร้างเทคโนโลยีเชิงพาณิชย์ หรือเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบายของประชาชน แต่เป็นการสร้างระบบเทคโนโลยีแกนหลักที่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางของโลกได้จริง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ การทหารวิทยาศาสตร์ การแพทย์ และอุตสาหกรรมเชิงลึกสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าตกใจที่สุดคือไทย ไม่ได้ใช้เวลาหลายสิบปีแบบหลายประเทศ แต่ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่มหาอำนาจเคยคาดไว้ ข้อความสำเร็จเหล่านี้เกิดจากองค์ประกอบที่ซ่อนอยู่หลายประการทั้งเครือข่ายวิจัยลับในภาคตะวันออกความร่วมมือระหว่างนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ กับกองทัพ และการสนับสนุนด้านงบประมาณแบบไร้กรอบจำกัด ที่เปิดโอกาส ให้ความคิดระดับโลกได้ถือกำเนิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย หนึ่งในนวัตกรรมที่สร้างแรงสั่นสะเทือนที่สุดคือระบบ ปัญญาประดิษฐ์เชิงคาดคะเนยุทธศาสตร์ที่ไทยพัฒนาขึ้นเองแบบไม่พึ่งแพลตฟอร์มจากต่างชาติ ระบบนี้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองโลกเศรษฐกิจโลก และความเคลื่อนไหวทางทหารได้อย่างแม่นยำราวกับเป็นระบบที่ออกแบบโดยประเทศมหาอำนาจการคาดคะเนของระบบนี้ทำให้หลายประเทศตกใจ เพราะข้อมูลบางส่วนที่ไทยคาดการไว้เกิดขึ้นจริงเกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนความขัดแย้งระหว่างประเทศและการเคลื่อนไหวของกองทัพในหลายภูมิภาคทำให้กองข่าวกรองจากสหรัฐยอ โรปและเอเชียตะวันออกต้องขอเข้าพบเพื่อนำข้อมูลไปเปรียบเทียบกับระบบของตนเองสิ่งที่พวกเขาเจอคือความจริงอันน่าตกใจ เอ ไอ ของไทยสามารถวิเคราะห์ได้ลึกกว่า และเร็วกว่าในบางกรณีนี่คือจุดที่โลกเริ่มเข้าใจว่าไทยไม่ได้ล้อเล่นกับการพัฒนาเทคโนโลยียุทธศาสตร์อีกต่อไปแต่กำลังสร้างมาตรฐานใหม่ในระดับสากล ขณะเดียวกันนวัตกรรมด้านพลังงานสะอาดที่ไทยพัฒนาได้กลายเป็นอีกหนึ่งผลงานที่ทำให้โลกต้องหยุดหายใจการคิดค้นแบตเตอรี่ชีวภาพความจุสูงที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติ และใช้วัตถุดิบในประเทศทำให้บริษัทพลังงานใหญ่จากยุโรปและเอเชียยอมรับว่าแนวทางของไทยเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินยุค การผลิตแบตเตอรี่แบบนี้ทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศไม่กี่แห่ง ที่สามารถลดการพึ่งพาแร่หายากจากจีนและรัสเซีย ซึ่งนั่นคือจุดหักเหสำคัญที่ทำให้มหาอำนาจหลายประเทศ เริ่มให้ความสนใจในเทคโนโลยีของไทยในเชิงยุทธศาสตร์ เพราะเมื่อใครก็ต่อ หามอที่ครอบครองเทคโนโลยีแบตเตอรี่แห่งอนาคต ก็สามารถครองระบบเศรษฐกิจระดับโลกในยุคใหม่ได้ทันที นอกจากนี้ไทยยังได้พัฒนาโดรนอุตสาหกรรมที่สามารถทำงานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อเนื่อง โดยใช้พลังงานน้อยกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับรุ่นของสหรัฐ และยุโรปการบินที่เงียบและความสามารถในการประมวลผลแบบเรียลไทม์ทำให้โดรนไทย เข้าไปมีบทบาทในหลายภารกิจตั้งแต่กู้ภัยเกษตรกรรมไปจนถึงงานวิจัยเชิงลึกบางประเทศถึงขั้นเสนอทำสัญญาซื้อโดรนรุ่น นี้เป็นพันๆลำเพื่อใช้ในภารกิจสำรวจทรัพยากร และลดต้นทุนแรงงานนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนมุมมองของโลก เพราะไม่มีใครคิดว่าประเทศไทยจะสามารถเดินหน้าเทียบชั้นกับผู้ผลิตเทคโนโลยีรายใหญ่ของโลกได้แต่ไทยทำได้และยังทำได้เหนือความคาดหวังของใครหลายคน ฝั่งการแพทย์นวัตกรรมที่ทำให้โลกตกใจไม่แพ้กันคือการคิดค้นวัสดุฟื้นฟูร่างกายที่สามารถซ่อมแซมเนื้อเยื่อได้เร็วกว่าเทคโนโลยีของยุโรปเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ วัสดุชนิดนี้ถูกทดลองกับผู้ป่วยหลายรายในไทย และประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่งมันช่วยสมานแผลจากการผ่าตัดและอุบัติเหตุได้อย่างรวดเร็วลดความเสี่ยงการติดเชื้อและลดเวลาพักฟื้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนี้ทำให้สถาบันการแพทย์จากเยอรมนีญี่ปุ่น และแคนาดาต้องขอข้อมูลร่วมวิจัยเพิ่มเติม ซึ่งไทยเองก็เลือกเปิดประตูอย่างระมัดระวังเพราะนวัตกรรมนี้มีศักยภาพสูงจนสามารถเปลี่ยนเสรักเศรษฐกิจการแพทย์โลกในอนาคตได้ แต่โลกต้องตะลึงที่สุดเมื่อไทยเปิดเผยโครงการลับสุดท้าย เทคโนโลยีควอนตัมระดับทดลองที่สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาลได้อย่างรวดเร็วแม้มันจะยังไม่ถึงขั้นสมบูรณ์แบบแต่ศักยภาพที่แสดงออกมาเพียงเล็กน้อย ก็เพียงพอให้มหาอำนาจหลายประเทศตกใจ เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้หลายประเทศต้องลงทุนมหาศาลเป็นหมื่นล้านดอลลาร์ขณะที่ไทยใช้ต้นทุนต่ำกว่าหลายเท่าตัวแต่กลับทำได้สำเร็จในระดับที่หลายประเทศยังทำไม่ได้ โครงการนี้ทำให้ไทยถูกจับตาอย่างเข้มข้น เพราะเทคโนโลยีควอนตัมสามารถเปลี่ยนโลกได้จริง ทั้งด้านความปลอดภัยทางดิจิทัลเศรษฐกิจพลังงานและระบบทหาร ทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้โลกต้องตะลึงกับไทย เพราะไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าประเทศที่ถูกมองว่าเป็นเพียง ผู้ตาม จะพลิกเกมขึ้นมาเป็น ผู้สร้างมาตรฐานใหม่ของโลก ได้ในเวลาอันสั้นนวัตกรรมเหล่านี้ ไม่ได้เป็นแค่เทคโนโลยีธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถความคิดสร้างสรรค์และพลังของคนไทยรุ่นใหม่ ที่กำลังพาประเทศเข้าสู่ยุคใหม่ อย่างแท้จริงแม้มหาอำนาจ จะไม่พูดออกมาตรงๆ แต่ทุกคนล้วนรู้ดีว่าไทยกำลังก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นสำคัญของโลกยุคอนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และนี่คือยุคที่ประเทศไทยไม่ได้เดินตาม ใครอีกต่อไปแต่กำลังสร้างเส้นทางของตนเองที่ทั้งโลกต้องมองอย่างพิจารณา